สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วกับบ่าวเก่งครับผม มื้อนี้คือเก่าครับผม มื้อนี้ก็สิมาแบ่งไก่ครับผม แบ่งไปเรื่อยครับ ลูกนำชัยครับผม พ่อมันครับผม ตัวเดียวครับ นำชัยครับตัวนี้ สายหมานครับ ไก่หนุ่มก็มีแต่ลูกมันนะครับนี่ แบ่งทั้งตัวผู้ตัวเมียครับผม แบ่งทั้งตัวผู้ตัวเมีย ชุดถืกๆ ครับผม ตอนนี้ก็แบ่งชุดถืกๆ ครับ เดี๋ยวสิบอกราคาครับผม ก็ผู้สองแม่สอง ก็รุ่นนี้เลยครับ ผู้สองแม่สอง หนึ่งชุด 1,100 ครับผม บ่รวมส่ง เนี่ย ผู้รุ่นใดอะไรครับผมนี่ รุ่นเนี่ย อันนี้มีรุ่นประมาณนี้ครับผม ผู้สองแม่สองครับ ชุดหนึ่ง 1,100 ครับผม ผู้สองตัวแม่สองตัวผม ไก่หนุ่มสาวครับผม ทั้งตัวผู้ตัวแม่ ไก่หนุ่มสาว ผู้สองแม่สองครับผม นี่ครับ ก็มีประมาณนี้ครับผม แล้วก็หลายเติบอยู่ครับ ตัวผู้ก็มีอยู่ ก็เกือบ 10 ตัวนะครับ ตัวแม่นี่ก็หลายอยู่ คันท่านใดสนใจก็สอบถามได้ครับผม ส่งได้ทั่วประเทศครับ ค่าส่งก็เดี๋ยวสิบอกรายละเอียดตารางค่าส่งครับผม สนใจก็แอดไลน์มาครับ เดี๋ยวสิทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ครับ ชุดละ 1,000 ครับผม ผู้สองแม่สอง ถืกๆ ครับผม ชุดโปรโมชั่นพิเศษครับ เข้าป่าบ่มีผิดหวังครับผม ลูกนำชัยครับ นี่ครับ เข้าป่าบ่มีผิดหวังครับผม ลูกนำชัยครับ งามๆ ทุกตัวครับผม ท่านใดสนใจก็สอบถามได้ครับผม โทรมาถามได้ครับ เดี๋ยวสิทิ้งไลน์ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ครับผม สอบถามรายละเอียดกันได้ครับผม ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม มาอัปเดตลงให้เบิ่งเล็กๆ น้อยๆ ครับ ไว้พ้อกันอีกคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็สวัสดีครับ